มีน้อยมีน้อยมีน้อยติดมาด้วย
เบอร์ เงินไป500เบิร์ดป่าธิดาอยู่ไปซื้อไว้ซื้อเก่ง
โอ้ ตอนนี้มาถึง
ไว้ซื้อกางเกงข้ามันตลาดนัด
ตลาดขายแล้ว
ทาง ก็เต็มเต็ม
ไม่ได้ขายสักกิโล
บ่เต็มใส่ให้เราเลย นะ เขาสิใส่ซิงให้เจ้าสามารถเป็นซิงเลยเด้อ
เออเอาที่สะดวก
โอเค ให้เป็นซิงเลย
จัดไป
ค่อยไม่
หยุดวันพุธได้ของเฮาเนาะ
ค่ะหยุดทุกวันพุธจ้า
โอเค
ใส่ซิงให้เราเลย
อันนี้ขวดใส
เอ๊ะ
อันเด็กสิงก็มีเนาะในหันเนาะ <laughs> แยกบ่คักปานใดวะ
เขาง่ายมาหาเจ้าเนี่ย
การหยุดวันพุธ
เอาเงินเจ้าบ่
เอาไปแล้ว
<laughs>
ยังมามาเนี่ย ได้ยังมาขาย โอเครอแป๊บนึง ใจลุ่มๆใจลุ่มๆ
จ้าใจเย็นๆเหมือนน้ำต้มไก่เด้อบ่
เดี๋ยว
เดี๋ยวมาให้ลาก่อน
ไม่ได้ยากหรอก
<laughs>
มาฮุบใส่กันแล้ว
อันนี้เป็น
ขายอยู่ห่ะ
กระดาษอย่างเดียว
มาสิดา ฮุบมา
ตุ๊กตาติดมาด้วยนี่
ใช่
<laughs> เอามันกลับด้วย <laughs> ปลาเขาโยนลงจากกองเรา ดูดิหามาตั้งนานไม่เจอนี่เห็นไหมมันติดนี่ นี่นี่ หนูจะกลับบ้านแล้วนะป้าปากับตัน <laughs> ขี่คอด้วย ลิงขี่คอกลับบ้านอ่ะไป กอดคอกันกลับบ้าน <laughs> เดี๋ยวรอป้าเขาชั่งก่อนมาไม่ต้องไปเดินดูอะไรเศษเดี๋ยวเหยียบตะปูเหยียบเหล็กลูก
อืม
<laughs> มาเดี๋ยวรอ ป้าเขาชั่งก่อน ตอนนี้ก็รอราคานะเดี๋ยวเราจะร่วมกันดูว่าราคาที่เราขายวันนี้รอบที่1กับรอบที่2มันจะได้สักกี่บาทกันเชียวนะนี่เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูแต่ละรอบแต่ละรอบ จะรอราคารอบแรกออกมาก่อนนะครับ นี่ครับรอบสองรอบสองนะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นราคาด้วยกันนะฮะ การเดินทางมาขาย เศษของเก่ารอบที่2นะแล้วเดี๋ยวเราจะมารวมกันนะครับว่าที่1กับที่2จะได้เท่าไหร่นะฮะ
เมียวกับบาง
ตั้งใจเพื่อไม่ได้เลย
พี่เหมียวปล่อยเสน่ห์
ไปให้ความหวังเขาเขาก็อยากได้เลยแบบนี้
ยาย ตั้งใจเพื่ออีกแล้ว
ดูเซตนี้
รอบนี้มีแต่พลาสติก
รอบนี้มีแต่พลาสติก พลาสติกใสอย่างเดียว
เออ โน้ตหัวนะ
อันนี้3 กิโล
เอา มาขายเสพที่ไหนคนมาขายเสพเจ้าเป็นยังสองคนเจ้า
ขวดขวดเขียวน้ำตัวนึง
ไม่มีแฟนเหรอเขาถาม
อย่าไม่ขายแล้ว
พี่ดา เออ
มาลุ้นครับ
มาที่ไรถามหนูกับพี่ดา เอาสองคนไม่มีแฟนเหรอคุณครูก็ว่าไม่มีแฟน
ตัวนี้ช่างไอ้ช่างแล้วนี่
อิ้ว
เอาหนึ่งสามถุงได้ก๋วยเตี๋ยวตัวไหนสามถุงสั่งแล้ว
มาที่ไรมาถามแต่หนูว่าพี่ดากับหนูมีแฟนหรือยังสองคนยังไม่มีพวกหนูเอา เนาะ
จังมา มาครับ กึ๊บ เสร็จรอรุ้น ไปลูกปี้ ลูกปี้ รอรถรอลูกปี้
มาเซลแกงหน่อไม้ครับ
โอ้
แกงอะไร
นั่งรอลุ้น
แกงส้ม เอ้ยพ่อมา หลอกอีตาคนนี้แหละอีตาคนนี้มาขายประจำพวกหนูได้ขาประจำเลย ไอ้เพื่อนหลอกว่า
อ่ะ
44 บาท
อ้วนรับเงิน
รับเงินหน่อยลูกเอ้ยเงินไปโรงเรียนขอบคุณครับ
ขอบคุณครับด้วยขอบคุณครับดิ มาถือไป
แม่ที่มันหลายขนาด
สองรอบ
อ้าวฝนมาแล้ว ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว อ้วนผ้าคลุม ผ้าคลุม นั่นแหละนั่นแหละ เยี่ยม โอ้ย อ้าวเปียกหมดเลย หมูอ้วนเปียก อึ๊บเปียกอึ๊บ มาเข้าบ้าน วู้ฮู้วู้ฮู้ วู้ฮู้มันจังเลย มันจังเลย ฮะสนุกเหรอ สนุกมากเลยเหรอ ไม่ไหวแล้วเข้าร่มดีกว่า มา ลง อึ๊บ <laughs> เร็วเร็วรีบรีบเข้า เข้าร่มก่อน ถึงบ้านแล้วทีเดียวเชียว อาบน้ำฝนเลย <laughs> แล้วก็อาบน้ำด้วยเด้อ ไปแล้วไปแล้ว ถึงบ้านพอดี เปียกนิดนึงไม่เป็นไร ถือว่าหยวนหยวน อากาศดีดี เย็นสดชื่นจังเลยนะฮะ เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน หมูอ้วนไปไหนแล้วไม่รู้เดี๋ยวผมไปอาบน้ำก่อนนะฮะ หนาว นี่ฮะทุกท่านว่าจะไปอาบน้ำโอ้ก็มาอัปเดตหน่อยราคา รอบแรก ขายได้ ทั้งหมด กัปตัน
110 12 บาท
นี่รอบแรกจะเป็นลังกระดาษนะครับ100กับอีก12บาท ใช่ไหม รอบที่2เนี่ยจะเป็นพลาสติก เดี๋ยวให้ดูราคาก่อนอันแรกเนี่ยก็จะมี ขวดแก้วรวม13กิโล บวก9กิโลโลละบาทเนี่ย22กิโลทั้งหมดก็จะได้1บาท22บาท แล้วก็เนี่ยอะไรนี่
โชว์
อ๋ออะไรไม่รู้ อ๋อลังสิง7บาทลังละ7บาท1ลัง แล้วก็เป็นกระดาษแข็ง31กิโลโลละ 2.7 บาทก็ได้83บาทนี่คือบิลรอบแรกนะครับ ได้112บาทส่วนบิลรอบที่2
ที่หมูบิด
นะ
กินก็ได้
ฮะพริกเหรออ๋อ
เออ
ไอเราก็
จะอ่านกลับหัว
ขออภัย กลับหัว นี่ครับ จะเป็นขวดแก้ว3กิโลคูณ1บาทก็เท่ากับ3บาท <laughs> แล้วก็เป็นพลาสติกใส นี่ก็เป็นเขาชั่งตามนี้นะฮะมีครั้งแรกครั้ง2ครั้ง3ก็รวมทั้งหมดก็ 18 กิโล กิโลละ8 บาทโอ้แพงนะเนี่ยเป็น144ใช่ไหม ทั้งหมด144 บาท3 บาทหายไปไหนอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยว
มันเป็นแจ้งรวมกันแล้ว
อ๋อนี่ไง นี่ไง144 บาท
เอาทีนะ
นี่ครับ เท่ากับสองครั้งที่ไปขายอ่ะ112กับ144เป็น 256 บาทเย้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 
200
เราจะไปซื้อทุเรียนเย้
เรียนหมดแล้ว
ได้ไม่ถึงโล <laughs> โอเคไม่เป็นไรก็สรุปเราได้เท่านี้นะฮะก็ผลมาแล้วเสียงดังด้วยก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ อ่ะสวัสดีก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
ครับ นี่เด้อ รายได้จากการนำเศษไปขายวันนี้นะฮะทุกท่าน